สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ้อกับผมลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับผม มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันครับมื้อนี้ ลาบพี่น้องเป็นลาบสุกนะครับผมลาบเนื้อ ผักก็มีนิดหน่อยพี่น้องสลัดนะครับผมผักกาดขาว ต้นหอมนะครับกระเทียม ข้าวเหนียวเช่นเคยครับทิปใหญ่ๆพี่น้องนะครับขออนุญาตไว้ข้างล่าง ก่อนกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยนะครับผม มาครับมาเว้าหลายพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม ขออนุญาตทั้งมือทั้งช้อนเช่นเคยนะพี่น้องมาครับ นี่จำ น้ำ อือหือ อืม ลาบสุกครับผม แซ่บเหมือนกันพี่น้องนะครับ ขมติ๋วๆเลย อืม อืม อื้อหือ หอมมาก ไม่ต้องสอน อืม อืม สุดยอดความแซ่บพี่น้องเลย พริกเผ็ดๆบัดนี้ พริกลาบเผ็ดมาก ต้นหอมเข้ากันมาก อืมจำ จัดยังไวพี่น้อง น้ำนัวมาก โอ้ แซ่บมาก ยังไวพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับให้ลุงหนุ่มสุรินทร์กินลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยครับผม เผ็ดมากพี่น้อง พอกันขึ้นมาครับสวัสดีครับ